สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 365 วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะ วันนี้เป็นวันที่ 103 แล้วนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานในการขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาเหนือชนชาตินี้ ขอทรงโปรดนำคนที่ยังไม่เชื่อให้มารู้จักความรอดในพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซู ขอทรงโปรดอวยพรเราและโปรยฝนแห่งพระพรของพระองค์ลงมาเหนือเรา แม้ว่าข้าพเจ้ารู้ว่าในฐานะชนชาติหนึ่ง เราไม่สมควรได้รับพระคุณ แต่ด้วยความแสนดีของพระองค์ที่ป้องกันไม่ให้เราต้องรับสิ่งที่เราสมควรได้รับ ขอขอบพระคุณในความแสนดีของพระองค์ 1 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 12 ในพระเนตรของพระองค์ เฝ้ามองผู้ชอบธรรม และพระกันของพระองค์ เปิดรับคำอธิษฐานของเรา ขอความรักและสันติสุขของพระองค์ ยกขึ้นในจิตใจของเรา จนกลายเป็นคำพยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึงความดีของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 85 ข้อที่ 9 กล่าวไว้ว่า แท้จริงความรอดของพระองค์อยู่ใกล้กับบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เพื่อว่าศักดิ์ศรีจะได้สถิตอยู่ในแผ่นดินของเรา ข้าพเจ้าอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคำอธิษฐานครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ